สบตาเธอแล้วมีผลต่อหัวใจ แล้ว ห้าจี ล่ะ จะส่งผลยังไงกับชีวิตเราบ้าง สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee การมาของ ห้าจี ก็เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่มาช่วยเติมเต็มให้หลายๆเทคโนโลยีที่จริงๆก็มีกันมาตั้งนานแล้ว แต่อาจจะยังทำงานได้ไม่ดีนัก ก็มาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพกันสักที การรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วมากๆ ก็จะทำให้ เอ ไอ ที่ต้องประมวลผลบนคลาวด์สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้จำนวนมากๆ ก็ทำให้ ไอ โอ ที เกิดได้จริงความเร็วมากๆ และความหน่วงที่ไม่ถึง หนึ่ง millisecond ก็ช่วยให้ Cloud วี อาร์ และ เอ อาร์ มีประสิทธิภาพใช้งานได้จริง ห้าจี มาทำให้เกิดบริการใหม่ๆ อีกมากมาย แล้วจะส่งผลยังไงกับชีวิตเราบ้าง และเราจะต้องปรับตัวกันอย่างไร มาดูกันเลย
ด้านชีวิตความเป็นอยู่
ด้วยศักยภาพของ ห้าจี ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ถึง หนึ่ง ล้านอุปกรณ์ต่อตารางกิโลเมตร ก็ทำให้เราสามารถนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things เข้ามาช่วยพัฒนาเมืองต่างๆ ให้เป็น Smart City และ Smart Home ได้ แล้วก็จะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเราในไม่ช้า บริการออนไลน์ต่างๆ ก็จะนำเทคโนโลยี เอ ไอ เอ อาร์ และ วี อาร์ มาใช้กันมากขึ้น คนที่ใช้ ห้าจี ก็จะมี productivity สูงขึ้น ทำงานอะไรหลายๆ อย่างได้เร็วขึ้น ยิ่งถ้าทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเพราะเป็น ไอ โอ ที เราก็จะได้เวลาคืนมาเพื่อไปทำอย่างอื่นได้ เช่น ไปหาเงินเพิ่ม เอาเวลาไปพัฒนาตนเอง หรือเอาไปพักผ่อนก็ได้ค่ะ ด้านคมนาคมขนส่ง เรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องรถไร้คนขับค่ะ ซึ่งจริงๆก็มีมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ายังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่ารถไร้คนขับจะทำงานได้ดี ก็ต้องส่งข้อมูลไปประมวลผลบนคลาวด์แล้วก็ส่งผลการตัดสินใจกลับมาที่รถ ซึ่งถ้าหากไม่มี ห้าจี ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความหน่วงที่ต่ำมากๆ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะค่ะ ที่จะสามารถรับส่งข้อมูลกันได้อย่างทันท่วงทีต่อการตัดสินใจของรถ ที่ต้องทั้งเบรก ทั้งเลี้ยว ทั้งหักหลบอยู่ตลอดเวลา ทีนี้รถไร้คนขับก็จะเกิดขึ้นได้จริงแล้วล่ะค่ะ และต่อไปก็อาจจะมีโมเดลแท็กซี่ไร้คนขับเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนการขนส่งสินค้าต่างๆ ก็จะมีการนำหุ่นยนต์หรือว่าโดรนเข้ามาให้บริการในการขนส่งอาหาร ส่งพัสดุหรือสินค้าก็จะเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นค่ะ
ด้านการเกษตร
ห้าจี จะเข้ามาช่วยสร้างระบบเกษตรอัจฉริยะให้แพร่หลาย เพราะ ไอ โอ ที ก็เกิดขึ้นได้สบายๆด้วย ห้าจี ทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้ทั่วพื้นที่สวนไร่นา เพื่อควบคุมและเก็บข้อมูลนำมาวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ ซึ่งก็จะช่วยให้เกษตรกรสามารถใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น เกษตรกรยุคนี้จึงจำเป็นต้องศึกษาและทำความเข้าใจเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ให้ใช้ต้นทุนน้อยลง ผลผลิตเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นได้นั่นเองค่ะ และในภาคอุตสาหกรรม ห้าจี ก็จะเข้ามาทำให้เทคโนโลยี เอ ไอ และ ไอ โอ ที เข้ามามีบทบาทในภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนำหุ่นยนต์มาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม การบริหารจัดการโรงงานด้วยการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผล Big Data เพื่อให้ได้ผลที่แม่นยำ รวมถึงการใช้ ไอ โอ ที มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ด้านสาธารณสุข
เมื่อเราสามารถรับส่งไฟล์ขนาดใหญ่ๆได้อย่างรวดเร็ว ความหน่วงที่ลดน้อยลงจนใกล้เคียงกับคำว่า Real Time เราก็สามารถตรวจรักษาผู้ป่วยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากที่ไหนก็ได้ในโลก การดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุก็สามารถทำจากที่ไหนก็ได้นะคะ แถมเป็นการลดจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้อีกด้วย คนที่อยู่ห่างไกลก็มีโอกาสเข้าถึงการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญได้ คุณภาพชีวิตคนไทยก็ดีขึ้นค่ะ ห้าจี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราทุกคนแล้วนะคะภาคธุรกิจก็ต้องเร่งทำความเข้าใจว่า ห้าจี จะมาทำให้เกิดสินค้าและบริการอะไรใหม่ๆบ้าง และสินค้าและบริการเหล่านั้นจะเข้ามาทำลายธุรกิจของเราหรือเปล่า และในขณะเดียวกันก็ต้องเร่งหาโอกาสจากเทคโนโลยีและสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ เพื่อให้เราไม่เป็นผู้ถูกทำลายค่ะ ในส่วนของประชาชนทั่วไปก็ต้องมาดูล่ะค่ะว่าเราจะนำ ห้าจี มาสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเราได้อย่างไรและสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นจาก ห้าจี จะส่งผลกระทบต่อการงานและอาชีพของเราหรือเปล่า และเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความรู้และทักษะด้านใดบ้าง เพื่อให้เราอยู่รอดได้ในโลกแห่งเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ